พอมาอยู่แถวนี้ก็ต้องเจอกันบ่อย
นิดเดียวปลายจมูกเนี่ย
แต่คราวนี้หลังอ่ะมันบางรายเขาจะเป็นหลังหลังหลังเขาเป็น
เดี๋ยวนะ
ไม่ ตักโอ้ยตักยกไปตักหรือว่ายกไปยกยกย้ายเข้าไปข้างใน
เกิดจากการร้องเรียนอะไรยังไงบ้างอะคะ
ครับวันนี้ หลายหน่วยนะครับในพื้นที่ ของอำเภอสัตหีบประกอบกำลังกันเพื่อสนธิกำลังในการที่จะเข้ามาดูแลพื้นที่ชายหาดซึ่งเป็นพื้นที่สาธารณะนะครับ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยเจ้าท่าได้ดำเนินการตรวจสอบ ตั้งแต่เดือนตุลาคมที่ผ่านมาปีที่แล้วเนี่ยนะครับเราก็พบว่า มีผู้บุกรุกในพื้นที่ชายหาดนะครับโดยการดำเนินการปลูกสร้างอาคารลักษณะเป็นเหมือนคล้ายกับ ร้านประกอบกิจการขายอาหารสุราต่างๆอยู่ในบนพื้นที่ชายหาด ทั้งหมดระยะความยาวประมาณเกือบห้าร้อยเมตรนะครับตรงบริเวณพื้นที่ชายหาดตำบลหมู่สอง นาจอมเทียนอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะครับ ซึ่งก็ได้แจ้งให้ทางผู้ประกอบการ ทั้งห้ารายนะครับ ได้ทราบแล้วว่าการกระทำดังกล่าวนั้นเนี่ยเป็นการเข้าข่าย กระทำผิดตามกฎหมายตามพรบการเดินเรือในน่านน้ำไทยฐานปลูกสร้างสิ่งล่วงล้ำลำน้ำโดยไม่รับอนุญาตจากเจ้าท่า และก็ได้มีคำสั่งให้กับผู้ประกอบการทั้งห้ารายนะครับรื้อถอนออกไปให้พ้นจากชายหาดภายในระยะเวลาที่เจ้าท่ากำหนดก็คือสามสิบวันนะครับบัดนี้เนี่ยถึงเวลานี้ได้ล่วงเลยมาเวลาอันครบกำหนดตามคำสั่งแล้วนะครับ เจ้าหน้าที่ ก็ได้ตรวจสอบในเรื่องของการดำเนินตามขั้นตอนการกฎหมายพบว่าผู้ประกอบการไม่ได้ยื่นเรื่องอุทธรณ์นะครับแต่ประการใดเราก็ให้สิทธิ์ในที่จะประชาชนที่จะใช้สิทธิ์ในการต่อสู้ว่าตรงนี้เนี่ยเขาได้กรรมสิทธิ์มาอย่างไรหรือได้ใบอนุญาตอย่างไรนะครับก็ปรากฏว่าไม่มีการอุทธรณ์นะครับเมื่อครบอุทธรณ์แล้วก็ไม่มีการอุทธรณ์นะครับตามคำสั่งก็เป็นหน้าที่ของเจ้าท่าที่จะต้องดำเนินการรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างนี้ให้พ้นออกไปตาม ที่กฎหมายกำหนดนะครับแล้วก็ประกอบกำลังนะครับได้รับความอนุเคราะห์จากเทศบาลนาจอมเทียนนะครับโดยท่านผอ.กองช่างวันนี้นะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่จากฝ่ายปกครองอำเภอสัตหีบนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ ศรชลจังหวัดชลบุรีนะครับเข้าร่วมในการปฏิบัติการคืนพื้นที่ชายหาดให้แก่ประชาชนใช้ประโยชน์ร่วมกันต่อไปนะครับซึ่งตรงนี้แล้วเนี่ยประชาชนผู้ประกอบการส่วนใหญ่เนี่ยให้ความร่วมมือนะครับแต่ก็ยังมีบางรายที่ยังอาจไม่มีความเข้าใจตรงนี้นะครับก็จำเป็นที่จะต้องดำเนินการให้เป็นไปตามกฎหมายนะครับซึ่งเจ้าท่าและหน่วยงานฝ่ายปกครองเทศบาลเองเนี่ยก็มีหน้าที่ในการที่จะดูแลพื้นที่สาธารณะตามกฎหมายอยู่แล้วนะครับส่วนหนึ่งพื้นที่ชายหาดนะครับเจ้าท่าก็จะดำเนินการดูแลบูรณะชายหาดนะครับให้เป็นพื้นที่ที่ประชาชนใช้ประโยชน์ร่วมกันต่อไปได้อย่างยั่งยืนต่อไปครับครับคงต้องมีการหารือกันในหลายภาคส่วนนะครับที่จะมาบริหารจัดการพื้นที่สาธารณะประเภทพื้นที่ชายหาดตรงนี้นะครับเนื่องจากเป็นจุดที่ประชาชน โดยส่วนใหญ่แล้วสามารถเข้ามาพักผ่อนหย่อนใจได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามในเรื่องของการทำมาหากินของประชาชนในพื้นที่เองนั้นเนี่ยคงจะต้องได้รับความเห็นชอบจากหลายภาคส่วนนะครับในการใช้พื้นที่สาธารณะตรงนี้ซึ่งก็จะได้มีการประชุมหารือนะครับทั้งฝ่ายปกครองนะครับฝ่ายท้องถิ่นและของเจ้าท่าและก็หน่วยงานที่มีความเกี่ยวข้องเพื่อที่จะพิจารณาในเรื่องของการใช้ระเบียบ ลักษณะคล้ายๆกับของเมืองพัทยาต่อไปนะครับ